มาสอนปอกสับปะรดอีกนะคะ อันนี้เราผ่าไว้แล้วนะคะ เราก็จะมาเอาแกนกลางออก วันนี้สอนรัวๆเลยนะคะ เพื่อที่จะให้ง่ายต่อการดูลายนะคะ หรือว่า อ่า อันนี้แนะนำสำหรับคนที่หัดใหม่นะคะ มันจะ มันจะทำง่ายกว่ากัน เราผ่าครึ่งเลยค่ะ ถ้าเราเก่งแล้วเราไม่ต้องผ่าก็ได้นะ อันนี้ย้ำสำหรับมือใหม่นะคะ ค่ะ แล้วก็เอามือจับไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ปาดอย่างนี้ค่ะ สไลด์ลงไปเลย แล้วก็วาง แล้วก็สไลด์มาอย่างนี้ อันนี้สามารถ นำไปตกแต่งได้นะคะ อย่างนี้ อันนี้มันจะเป็นอีกลายอีกแบบนึงนะคะ มัน มันจะเปลืองเนื้อสับปะรดหน่อยนึง ซึ่งเราจะเฉือนตาออกให้หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาทำลายแบบนี้นะคะ ให้เห็นกันชัดๆเลย มีดต้องคมนะคะ แบบนี้นะคะ จะเป็นลายเล็กๆนะคะ เห็นไหมคะ แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ทำเหมือนกันค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็พลิกมา แล้วก็จับ จับข้างใต้อย่างนี้นะคะ จับไว้ แล้วก็สไลด์มีดไปนะคะ แล้วก็จะมาตกแต่งนะคะ เอาเนื้อออกเยอะๆเลยนะคะ แบบนี้นะคะ จริงๆแล้วเวลาปอกสับปะรดเนี่ยมีดต้องคมนะคะ เพราะไม่งั้นจะทำให้ผลไม้มันช้ำ แบบนี้นะคะ เราจะสร้างตาใหม่เลยนะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าใครเสียดายเนื้อก็ไม่ต้องเอาออกเยอะก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลย เวลาปอกสับปะรดเนี่ยพยายามใส่ถุงมือนะคะ ไม่งั้นมันจะกัดมือเอา แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นตาเรียงๆกันมาแบบนี้นะ เล็กๆนะคะ เห็นไหมคะ